เฮ้ยมีนกกระจอกเทศด้วย <laughs> ไหนไปดูวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวบ้านของหันหน้าไปดูของใครของใครครับของใครครับ
ใครครับ
ของรถถังจิตเมืองนนท์และไอด้านั่นเองเดี๋ยวเราจะ มาแวะมาเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้านหน่อย นี่
คนเยอะมาก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาทุกคนมาทัวร์กับบ้านใครบ้านรถถังจิตเมืองนนท์นั่นเองว้าวเราไม่ได้มานานมากนะ เขาเชิญชวนเรามาบ้านเดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้เขาทำอะไรกันบ้างที่บ้าน ไปน้องสวัสดีครับ อะไรใคร อ่ะมาถึงนะคะพี่บอยก็อัดฉีดขอบคุณพี่บอยท่าพระจันทร์นะคะที่อัดฉีด
ขอบคุณพี่บอยนะฮะที่สนับสนุนพวกเราเป็นอย่างเยี่ยม
นี่ อย่างดี มาถึงนะเขาก็เล่นสนุกกันอยู่นะคะ จะพามาทัวร์นะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะมีสัตว์เลี้ยงอะไรมากมายไปค่ะทุกคนเฮ้ยมีนกกระจอกเทศด้วย <laughs> ไหนไปดูกัน ว้าว เพื่อน <laughs> สวัสดีเพื่อน มีนกกระจอกเทศชื่อเบิร์ดเดย์นะรู้ยัง ชื่อเบิร์ดเดย์ แน่ มีนกกระจอกเทศด้วยบ้านรถถังจิตเมืองนนท์มีนกกระจอกเทศแล้วทุกคน ยังไม่พอมีม้าด้วยคือม้าน่ารักมากทุกคน ไม่กล้าเดินเข้าไป เดี๋ยวม้าก็ดีดกระโดก ม้ากำลังกินหญ้านี่ด้วย มีม้าด้วยนะทุกคนโอ้โหบ้านรถถังจิตเมืองนนท์ มีม้า มีม้ามีม้าโอเค บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมาก
มีที่ให้อาหารปลา
โอเค